เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับทุกท่านหมอดูดังจากทั่วประเทศไทย ได้ทักเตือนออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า คนที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ให้ตัวของท่านนั้นรีบเช็คด่วน ใครที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวให้ดีให้ตัวของท่านนั้นเตรียมพร้อมคำทำนายต่อไปนี้เป็นคำทำนายนำมาจากตำราโบราณโหราศาสตร์ทั้งหมดใครที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ตัวของท่านนั้น เตรียมตัวนับแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของท่านนั้นนับแต่นี้เป็นต้นไป จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนั่นก็เป็นเพราะว่าดาวลัคนาแห่งความโชคดีและดาวลัคนาแห่งความมั่งคั่งและดาวราหูได้โคจรมาสู่ตำแหน่งที่ส่งเสริมดวงทรัพย์สินของท่านโดยตรงนับแต่เดือนนี้เป็นต้นไปตัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนี้สินภาระค่าใช้จ่ายที่เคยติดค้างมานาน นับจากนี้เป็นต้นไปตัวของท่านนั้นจะหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสียทีต่อแต่นี้ไปจะมีแต่โชคที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรือว่ามีโอกาสได้รถได้บ้านและทรัพย์สินก้อนใหญ่ที่มีค่า ตัวของท่านนั้นเตรียมตัว ตัวของท่านนั้นเตรียมใจให้ดีกับโชคที่จะเข้ามาหาตัวของท่านนับแต่นี้เป็นต้นไป ตั้งแต่เดือนนี้เงินทองที่เคยไหลออกก็จะเริ่มไหลเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อน ท่านอาจได้รับเงินก้อนจากโชคลาภแบบไม่คาดคิดมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นจากการเสี่ยงโชคการลงทุนการค้าขายหรือแม้แต่ได้รับของขวัญชิ้นใหญ่จากผู้ใหญ่ที่ให้การอุปถัมภ์นอกจากนี้ธุรกิจหรือว่ากิจการที่เคยติดขัดมานาน ก็เริ่มมีกำไรไหลเข้ามา รวมไปถึงโอกาสในการทำงานการสร้างรายได้ ก็มีโอกาสรายได้เพิ่มขึ้นแบบหลายเท่าตัว ถ้าหากว่าใครที่มีหนี้สินอยู่ไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะดวงชะตาบอกไว้ว่าท่านจะสามารถหาเงินมาใช้หนี้ให้ครบถ้วน หรืออาจได้รับเงินก้อนใหญ่จนสามารถปลดหนี้สินทั้งหมดได้ในปีนี้และสิ่งที่สำคัญถ้าหากว่าใครที่อยากจะให้โชคเข้ามาแบบทันตาเห็นให้ตัวของท่านนั้น รีบทำตามนี้ด่วนเลยครับ ชาวราศีกรกฎทุกท่านครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่าเพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน ถ้าหากว่าใครที่อยากจะให้ดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิด ให้ตัวของท่านนั้นกดที่ปุ่ม Super Thanks ที่ด้านล่างของคลิป เพื่อเป็นค่าครูในการทำนายดวงและเพื่อเป็นการเสริมดวงเพื่อเป็นการเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเพื่อให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลมาเทมาและที่สำคัญตัวของท่านนั้นอย่าลืม ระลึกขึ้นในใจตั้งนะโมสามจบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุสาธุสาธุสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธขออานุภาพแห่งคุณพระธรรมขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมสาธุสาธุสาธุ นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิดข้าพเจ้านั้นจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดีสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในช่วงถัดจากนี้ไป มีเกณฑ์ที่ตัวของท่านนั้นจะได้พบเจอกับการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์รวมไปถึงการเงินการงาน จะมีการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ที่ถือว่าเป็นตัวบ่งชี้อนาคตของท่านเลยก็ว่าได้ แต่ภาพรวมของชาวราศีกรกฎ มีเกณฑ์ที่ตัวของท่านนั้นจะเลือกทางถูก หนทางทำมาหากิน หนทางการใช้ชีวิตของท่านในช่วงนี้ ถือว่าจะราบรื่นและสมบูรณ์แบบที่สุด ชาวลัคนาราศีกรกฎนับจากนี้ไป ขอให้ตัวของท่านนั้น เตรียมตัว เตรียมใจให้พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไป ดวงชะตาของท่านนั้นถือว่าจะมีเรื่องราวที่ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวของท่านอย่างแน่นอนเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ จะตอบรับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้และมีเกณฑ์การเงินของชาวราศีกรกฎนั้นถือว่า มีดวงการเงินและการงานที่เด่นขึ้น และเกณฑ์การเงินกับการงานของชาวราศีกรกฎนั้นถือว่า มีดวงการเงินและการงานที่เด่นขึ้นมาเป็นที่สุดแต่ก็จะต้องพบเจอกับสิ่งที่เข้ามารบกวนสิ่งที่เข้ามารบกวนใจ หรือเป็นมารผจญ ตัวของท่านนั้นจะพบเจอกับคนที่อยู่รอบตัวของท่านหรือแม้แต่คนที่มี power มีอำนาจมีบารมีคอยกีดกันคอยกลั่นแกล้งท่านอยู่เสมอ รวมไปถึงหัวหน้าผู้บังคับบัญชาอาจทำให้ตัวของท่านนั้นเกิดปัญหาเกิดติดขัดการงานอาจจะไม่ราบรื่น แต่ก็จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นหลังจากนี้ดวงชะตาของดวงดาวมฤตยู กับทิศกับฝั่งหลายสิ่งหลายอย่างที่ตัวของท่านพบเจอกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับให้ตัวของท่านนั้นได้รับอำนาจได้รับความสะดวกหรือได้รับแรงสนับสนุนจากคนที่ใหญ่กว่า ตัวของท่านนั้นจะได้พบเจอกับคนที่อยู่รอบตัวหรือแม้แต่คนที่มี power มีอำนาจมีบารมี คอยกีดกันคอยกลั่นแกล้ง ท่านมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ รวมไปถึงหัวหน้าผู้บังคับบัญชา อาจจะทำให้ตัวของท่านนั้นเกิดปัญหาเกิดติดขัดการงานอาจจะไม่ราบรื่นแต่ก็จะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นหลังจากนี้ดวงชะตาของดวงดาวมฤตยูกับทิศกับฝั่งหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านนั้นพบเจอกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะกลับได้ให้ตัวของท่านนั้นได้รับการอำนวยความสะดวกหรือรับแรงสนับสนุนจากคนที่ใหญ่กว่าหรือจากคนที่มีบารมีมากกว่า คอยเสริมคอยสนับสนุนท่านจนทำให้คนที่คอยกลั่นแกล้งคอยขัดขวางนั้นแพ้ภัยตัวเอง หรือต้องหนีหายออกไป มีโอกาสที่เส้นทางการทำมาหากินของท่านนั้น จะราบรื่นขึ้น ชาวราศีกรกฎนับจากนี้เป็นต้นไป ตัวของท่านนั้นดูเหมือนว่าจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ถือเป็นว่า backup ให้กับตัวของท่าน ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีกันเลยทีเดียวจะทำให้การงานของท่านนั้นคืบหน้าไปเป็นอย่างมาก อะไรที่เคยเหนี่ยวรั้งเคยฉุดรั้งตัวของท่านเอาไว้นั้นก็จะหายมลายไป ชาวราศีกรกฎนับจากนี้เป็นต้นไป ดูเหมือนว่าตัวของท่านจะตั้งหลักจะยืนได้ หลายสิ่งหลายอย่างนั้นจะเข้ามา หลายสิ่งหลายอย่างนั้นจะเข้าที่เข้าทางอยู่ในฝ่ามือของท่าน ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ นับจากนี้เป็นต้นไป ท่านจะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้น ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะมองเห็นโอกาสที่แตกต่างจากคนอื่น รวมไปถึงตัวของท่านนั้นจะได้รับโอกาสจากคนที่หวังดี ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎในช่วงถัดจากนี้ไป สำหรับดวงทางด้านการงานของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ เดือนนี้การงานเด่นแต่มีศัตรูแอบแฝงต้องระวังคนที่ไม่หวังดี สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ตัวของท่านนั้นอาจได้รับมอบหมายงานที่สำคัญขึ้น หรือได้รับโอกาสให้ดูแลงานใหญ่ ผู้ใหญ่กำลังจับตามองตัวของท่าน หากทำผลงานได้ดี มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโบนัส หรือว่าเงินพิเศษที่ตัวของท่านนั้นคาดไม่ถึง และนี่คือวันที่ดีที่สุดของชาวราศีกรกฎ วันที่สอง วันที่ห้า วันที่สิบสอง วันที่สิบห้า วันที่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบสอง และวันที่ยี่สิบห้า เหมาะกับการเสนองาน เจรจาต่อรอง หรือสมัครงานใหม่ สิ่งที่ต้องระวัง เพื่อนร่วมงานอาจอิจฉา อาจมีการใส่ร้ายป้ายสีได้ และระวังหัวหน้าหรือผู้มีอำนาจบางคนที่อาจสร้างปัญหาให้กับตัวของท่าน ข้อที่สาม ระวังงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสาร ควรเช็คให้ละเอียดและรอบคอบเสียก่อน เคล็ดลับการเสริมดวง ควรทำบุญเกี่ยวกับโรงเรียน โรงพยาบาล หรือว่าสัตว์จรจัดจะช่วยเสริมโชคลาภทางการงานได้ สอง ตัวของท่านนั้นควรพกหินลาพิสลาซูลี เพื่อเป็นการเสริมอำนาจในการเจรจาต่อรอง สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ ตัวของท่านนั้นจะได้มีโอกาสทางธุรกิจ ธุรกิจที่เกี่ยวกับออนไลน์ เทคโนโลยี การค้าขาย หรือบริการจะได้รับผลตอบแทนที่ดี มีเกณฑ์ขยายธุรกิจหรือได้รับออเดอร์ใหญ่ สิ่งที่ต้องระวัง อย่ารีบลงทุนในช่วงนี้ ควรศึกษาให้รอบคอบเสียก่อน อาจมีลูกค้าที่เบี้ยวเงิน หรือชะลอการจ่าย สำหรับเคล็ดลับการเสริมดวง ควรทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน โรงพยาบาล หรือสัตว์จรจัดจะช่วยเสริมโชคลาภทางธุรกิจได้ ข้อที่สอง ใช้วอลเปเปอร์ในโทรศัพท์สีทอง จะช่วยดึงดูดพลังงานทางการเงิน สำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ งานพิเศษ จะมีโอกาสเติบโตสูง งานของท่านนั้นจะเริ่มเยอะขึ้น มีลูกค้าใหม่ๆ และโอกาสขยายเครือข่ายมีสูงขึ้น ผลงานตัวของท่านในช่วงนี้จะเป็นที่รู้จักมากขึ้น อาจได้รับโปรเจกต์ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ สิ่งที่ควรระวังในช่วงนี้ อย่ารับงานเยอะเกินไป จนไม่มีเวลาพักผ่อน สำหรับเคล็ดลับการเสริมดวง ควรทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน โรงพยาบาล หรือสัตว์จรจัดจะช่วยเสริมโชคลาภทางธุรกิจได้ สำหรับดวงทางด้านการเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ในเดือนนี้ตัวของท่านนั้นจะหาเงินได้ง่าย แต่ก็มีรายจ่ายก้อนโตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่ตัวของท่านนั้นจะได้รับ เงินเดือนหรือรายได้จากงานหลักเพิ่มขึ้น และมีโอกาสได้เงินจากโปรเจกต์พิเศษหรือธุรกิจเสริม ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อน จากการลงทุนเก่าหรือว่าจากอสังหาริมทรัพย์ และสำหรับวันโชคดีเรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ วันที่ห้า วันที่เก้า วันที่สิบสอง วันที่สิบหก วันที่ยี่สิบเอ็ด และวันที่ยี่สิบห้า สิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวัง อาจต้องใช้เงินไปกับการซ่อมแซมบ้าน รถ หรืออุปกรณ์ที่จำเป็น มีเกณฑ์เสียเงินให้กับครอบครัวหรือคนที่คุณรัก ระวังการถูกโกงหรือเสียเงินเพราะมิตรอิจฉา สำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านการเงินของชาวราศีกรกฎ ควรทำบุญกับเด็กกำพร้าหรือคนยากไร้จะช่วยเสริมดวงทางด้านการเงิน และตัวของท่านนั้นควรพกเหรียญจีนโบราณ หรือวางต้นวาสนาไว้ที่หน้าบ้านเพื่อเสริมโชคลาภ สำหรับดวงทางด้านความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ต้องเปิดใจพูดคุยและระวังเรื่องมือที่สาม สำหรับคนที่มีคู่ ความรักของท่านนั้นจะมั่นคงมากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น แต่ต้องเปิดใจพูดคุยกันให้มากขึ้น สิ่งที่ต้องระวัง เรื่องของความลับ เช่น การช่วยเหลือครอบครัวโดยไม่บอกคู่รัก อาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้ ดวงสำหรับคนโสด โอกาสพบรักใหม่ ตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์ที่จะพบกับคนที่มีอายุเยอะกว่า หรือเป็นคนในวงการเดียวกัน และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงความรัก ควรไหว้พระแม่รัศมี หรือว่าพระตรีมูรติ สำหรับดวงทางด้านสุขภาพของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ในเดือนนี้สุขภาพของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นมานานก็มีโอกาสหายและทุเลาเบาบางลง สำหรับท่านใดที่กำลังมีโรคประจำตัวอยู่ นับแต่เดือนนี้ไปจะเริ่มดีขึ้นมา และสำหรับท่านใดที่กำลังรอการผ่าตัดอยู่ ก็จะมีข่าวดีเข้ามา ตัวของท่านนั้นควรพักผ่อนให้เพียงพอ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่ควรระวัง ตัวของท่านนั้นต้องระวังเรื่องความเครียด และระบบย่อยอาหารอาจมีปัญหาการปวดท้อง ท้องอืด หรืออาหารเป็นพิษ สำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงด้านสุขภาพของชาวราศีกรกฎ ให้ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล หรือถวายสังฆทานพระ สรุปภาพรวมดวงชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ด้านการงาน โอกาสเยอะแต่ต้องระวังศัตรู ด้านการเงิน รายรับดีแต่มีรายจ่ายก้อนโต ด้านความรักต้องเปิดใจและสื่อสารให้มากขึ้น ด้านสุขภาพ ควรดูแลเรื่องอาหารและการพักผ่อน และต่อไปเรามาฟังสำหรับเคล็ดลับการแก้กรรมของชาวราศีกรกฎ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎบางคนนั้นอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่า ทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ตัวของท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีกรกฎเป็นคนที่เหล่าเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ส่งลงมาเกิดและในคลิปนี้เองตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวมเอาเคล็ดลับหรือว่าวิธีการแก้กรรมเพื่อสำระล้างกรรมเก่าและเพื่อเปิดดวง เหล่าโหราศาสตร์ท่านเรียกว่าการเบิกบุญเก่าออกมาใช้ ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้วและได้เห็นว่า ได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวมเอาห้าเคล็ดลับถ้าหากว่าใครทำตามห้าเคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้วชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้น ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นจากที่ดวงร้ายจะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมีก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับถ้าหากว่าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่หนึ่งคือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอขมาพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่หรือว่าบิดามารดาของท่านอย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจ หรือเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาดคอยซื้ออาหารดีๆหรือหมั่นมาดูแลท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายหรือว่าจะประกอบการงานอะไร ก็จะราบรื่นหมดทุกอย่างทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดทุกอย่างถึงแม้ในปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นจะจน หรือลำบากมากก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยขึ้นทันตาเห็นได้เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สอง คือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศีลห้า หรือศีลแปด ให้ตัวของท่านนั้น ทำได้ข้อใดข้อหนึ่งไม่ศีลห้าก็ศีลแปด ไม่ศีลแปดก็ศีลห้า ให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดาเป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษา และคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สาม คือให้ตัวของท่านนั้น หมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยะเจ้า ทานให้แก่พระสงฆ์ ทานให้แก่คนยากไร้ หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆ หากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขาย ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่าง เงินนั้นจะไหลนอง ทองนั้นจะไหลมา ตัวของท่านนั้นจะได้รับแบบไม่ทันตั้งตัว เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สี่ คือให้ตัวของท่านนั้น หมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่าห้านาที ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสน เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะลงมาปกปักรักษา เดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ห้า คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้า หรือว่าสวดมนต์เย็น ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาด เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนา จะเป็นที่เคารพของเหล่าเทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลาย บนโลกใบนี้และทั่วสากลโลก ชาวราศีกรกฎทุกท่านครับ ถ้าหากว่าใครทำตามห้าข้อนี้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตามห้าข้อดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้ว ตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยลายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ชีวิตที่ไม่เคยมั่งไม่เคยมี ก็จะกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิด ไม่คาดฝันนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ขออวยพร ให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไป ให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข สำหรับท่านใด ที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้น เงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะเดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถิน โอมสาธุ สาธุ สาธุ